คะทีนี้เรามาดูรายหลักทรัพย์ที่มีความเคลื่อนไหวน่าสนใจกันบ้างค่ะ IVL Indorama Venture นะคะล่าสุดค่ะมีการเก็งกำไรกันเข้ามานะคะหลังจากที่คาดการณ์ว่าน่าจะมีข่าวดีในการที่เข้าไปซื้อกิจการหนึ่งแห่งนะคะ หกพัน ล้านบาทค่ะซึ่งถ้าหากว่าสำเร็จแล้วจะช่วยหนุนนำรายได้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาทในปีหน้านะคะหรือว่าปรับเป็นปีต่อปีเลยด้วยซ้ำไปค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วค่ะนโยบายการผลิตนั้นนะคะเตรียมที่จะเพิ่มกำลังการผลิตโดยมีการมุ่งเป้าที่ สิบ ล้านตันต่อปีนะคะผลกระทบจากน้ำท่วมและภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนแอของยุโรปนั้นอาจจะเป็นปัจจัยกระทบช่วงสั้นค่ะแต่ประเมินแล้วยังมีโอกาสในการเติบโตนะคะ IVL นั้นราคาล่าล่าสุดนะคะยังอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะปรับเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์นะคะแต่ถ้าหากว่าใครจะซื้อลงทุนนั้นสามารถมองราคาเป้าหมายค่ะ Globex นั้นให้ไว้ที่ สี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ขณะที่ เค จี ไอ ค่ะมองที่ สี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์นะคะและธนชาติให้ไว้ที่ สี่สิบห้า บาทค่ะทีนี้ถ้าหากว่ามองช่วงสุดท้ายปลายปีแบบนี้นะคะมองกลุ่มกันบ้างสื่อและสิ่งพิมพ์ค่ะที่ถือว่าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่อนข้างหนักนะคะเพราะว่าเจ้าของสินค้าต่างๆนั้นมีการปรับลดงบโฆษณาส่งผลทำให้เดือนพฤศจิกายนค่ะงบโฆษณานั้นปรับลดลงนะคะถึง ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมาค่ะซึ่งสื่อโทรทัศน์นั้นถูกปรับลดมากที่สุดนะคะอยู่ที่ สามสิบจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เรตติ้งที่ดีนะคะสำหรับบางช่องหรือว่ารายการที่แข็งแกร่งนั้นยังสามารถคงรายการหรือว่าค่าโฆษณาเอาไว้ได้ค่ะน้ำท่วมเป็นปัจจัยลบระยะสั้นค่ะแต่คาดการณ์ว่าปี ห้าห้า อัตราค่าโฆษณานั้นจะเติบโตได้ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นแนวโน้มของการเติบโตนะคะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะทยอยลดพอร์ตกันก่อนค่ะฟิลิปนั้นระบุบอกว่าคำแนะนำคือลงทุนน้อยกว่าปกติกรุงศรีเท่ากับตลาดและเกียรตินาคินค่ะน้อยกว่าปกติค่ะก็สามารถมองเป็นรายหลักทรัพย์ได้นะคะอย่าง เอ็ม คอท นั้นก็ถือว่ามีการดำเนินงานที่ดีค่ะและนอกจากนี้ Workpoint Workpoint เองนะคะปีหน้าก็จะมีรายได้